คนอวดผีคืนนี้พบกับตอนจบของความทุกข์ทรมานของคุณแป้งที่ถูกวิญญาณกลั่นแกล้งให้เป็นครึ่งผีครึ่งคน
ยังไงกูก็ไม่ออก กูจะอยู่กับมันนี่ร่างกูมันนี่แหละ
ตายแล้วชาติหนึ่งอย่างทรมานแล้วจะอยู่อย่างทรมานอย่างนี้อีกเหรอ
ก็ไม่เป็นไร กูก็จะให้มันทรมานเหมือนกูนี่แหละ
ก็เท่ากับเธอสร้างกรรมเพื่อที่จะไปเกิดไม่ได้
กูไม่ออกกูจะเอาชีวิตมันอย่างเดียวแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรกูมันสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญแผ่บุญให้กูกูก็ไม่ได้
ตอนมีชีวิตอยู่ทำเลวแล้วชาติหนึ่งตายแล้วยังจะทำเลวอีกเหรอ เธอจองเวรเราได้นะถ้าเธอกล้าพอ
กล้าดิไม่กล้ากูจะอยู่ได้ถึงขนาดนี้เหรอ กูไม่รู้มีอำนาจ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อดวงวิญญาณอาฆาตแค้นจนไม่ยอมออกจากร่าง ล่าท้าผีที่บ้านร้างดวงวิญญาณเคียดแค้น
ก็มีวัยรุ่นมาเที่ยวแล้วก็พาผู้หญิงมาข่มขืน
แล้วฆ่าตายครับ
อืมเสียงได้ยิน เป็นคนพูดนะคะแต่ว่าจับใจความไม่ได้ เหมือนความภาษาที่พูดเนี่ย คล้ายๆคนพม่าหรือลาวเนี่ยค่ะ
ล่าท้าผีต้อนรับวันพ่อกับคู่พ่อลูกดีเจภาคและคุณพ่อ
ตอนนี้เขาจะอยู่บริเวณคุณพ่อค่ะ
อยู่ตรงเนี้ย
อะไรนะครับพ่อ
มันยืนอยู่ตรงเนี้ย
ตรงไหนพ่อพ่อชี้ผมเลยฮะ
เนี่ยตรงเนี้ย อยากจะออกจากที่นี่ใช่ไหม ถ้าใช่ให้ความคู่ถ้าไม่ใช่ให้หงายคู่ หงายคู่
หงายคู่แปลว่าอะไรครับภาคครับ
ไม่อยากไปครับ
ไม่อยากไป
ประสบการณ์ขนหัวลุกกับดีเจต้นหอม
ตรงตรงช่องข้างด้านล่าง ก็จะเห็นเป็นเท้าใหญ่ๆดำๆแล้วก็ตรงนี้มีโซ่ตรวน พอตัดสินใจที่จะหลับก็ได้ยินเสียงข้างหูบอกว่าคนหนึ่งหลับแล้วอีกคนแกล้งหลับเป็นเสียงบางๆคนหนึ่งหลับแล้วแต่อีกคนแกล้งหลับ